โอเคครับ เราก็อยู่กับเกม Contraband Police ใน อี พี ที่หกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาแก้มือนะครับ ผมก็ไปแอบฝึกมานิดนึงนะครับ นี่นะครับ มันคือเครื่องอะไรผมก็ยังไม่รู้เลย ปั๊บ ผมแอบไปฝึกในการตรวจสอบ ตรวจคน มาแล้วนะครับ โอ้ สวัสดีครับ
Atmaturo.
โอเค ตรง นะ ตรง ฮะ แปลกๆ มาเยือน ทะเบียนรถ แอล วาย ที ห้าสองห้าแปด เอฟ เอ อ่ะ โอ้ ขอให้ไม่ผ่านแล้วนะครับ ไม่ใช่ มีโทรศัพท์เข้าอ๋อ แม่งเอ้ย
Varishu,
เช้านี้เราพบร่างของชายคนหนึ่งที่ลุงเที่ยว
Samobli
เที่ยวหมีขี้เมาเป็นปกติ สหายสมาชิกจะจัดการเรื่องนี้ คนของเราอยู่ในที่เกิดเหตุแล้ว What the fuck ฆาตกรรมลึกลับ โอ้ยอะไรนี่ อะไรอีกวะนี่ฆาตกรรมลึกลับอะไรอีกวะนี่ ตบนะครับพี่ ผมต้องทำงานแบบเร่งด่วนนะพี่ ครับ เยสขับรถคล่องขึ้น ตรงแล้วกัน ชิวชิว เฮ้ยชิว ฆาตกรรมลึกลับใครมาฆ่ากันตายวะ ครับ เราต้องมาคุยกับจ่านะครับ เดี๋ยวจ่าหน้าโง่ เห็นปะ
Wariszu, obare to esta.
สถานที่ดี
Zamietnik
คุณมาศพถูกพบโดย
undra umrakłać powrotny bydlo.
พนักงานทำความสะอาดที่ด้านหลังของร้าน
Nie kontroluje to zona.
การรักษาความปลอดภัยพื้นที่นี้มีผู้ต้องสงสัยอยู่หกคน
Madre Sitia sajuku zrynnik. A da one tajete to trzasu mra.
ภายใน ภายในพวกเขาอยู่ที่นี่ในชุด
Szaprać, siem tropsaja, ać powrotny meno.
สถาน สถานี โดยไม่ได้รับอนุญาต
Milicja wychodzi. To wy pozwolity.
จากคุณ สอบปากคำผู้ต้องสงสัยค้นหาร่างกายค้นหาอาวุธสังหาร เอ่อเริ่มจากคนนี้ก่อนแล้วกัน
Pastadennaja,
เมื่อวันนี้เราดื่มเหล้ามากเกินไปแต่มีหลายเรื่องที่ให้ฉลองกัน
madre опять. Олег лейно радна ять promotku,
เปิดเป็นความสุขกับการเลื่อนตำแหน่ง
heno zbywołać madro dentaja.
นี้ ถึงขั้นเขา ต้อง
Nie znaje chudry i zaliczone.
ฉันไม่รู้ว่า ไม่เข้าใจว่ะ
Когда Олег porzucił asu,
เมื่อเหล็ก
ja madre heno i zalicz.
แตะ
Это
แอสออกไปฉันก็รู้สึกว่าอยากฆ่าเขานาฬิกา
zamknąć czasownik jeszcze było pomiłować geno. A można,
เวนี่ฉันอาจจะพูดมากเกินไปทุกคนแต่
nie tam harać i bydło.
ไม่มีทางทำร้ายร่างกายหมอนี่หรอกคุยกับ
Timur.
มันดีกว่าเขาทำตัวแปลกๆตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
Мы вышли та
เรามาเพื่อเฉลิมฉลองการเลื่อนขั้นของโอ เล็ก
Мы с боем работали ими
เรา ทำงานร่วมกันมาเป็นสิบปีแล้วฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาตายแล้ว
Чено умрату. А Шурка это Сахаев быдло.
ฉันแน่ใจว่าไอ้สารเลวนั่นเซเรียฆ่าเขาโอเล็ก
Мадра Арт.
ไอ้เหี้ยเอ้ยละใครฆ่าเนี่ย
Padrodniki wychody i meno ać pressaja.
พวกนั้นบังคับฉันให้มาที่นี่ควรจะอยู่บ้านกับพ่อที่ป่วยช่วงนี้สถานการณ์แย่ลง
A ja madre i popapoać kwartiru heno szpatny estio obraćno. Eto zamietnik liż to cieradno
ฉันพบว่าคนทำความสะอาดนี่น่าสงสัยมากเขาจ้องดูเรา
Cudaczno patrzeć nas ale naja.
แบบแปลกๆตลอด ทั้งเย็นและพยายาม สวัสดีครับ
Pasa midnaja,
เย็นวันนี้ชายบางคนจากร้านขายเนื้อเจอเรื่อง
wrago małakle gwiazda składu,
เบื้องลึกที่นี่
ażyta jechejka do popytka. Nie dwa specjali.
ไม่มีอะไรพิเศษจนกระทั่งคนทำความสะอาดมาบอกฉันว่าเขาพบ
Когда заметник уиркадри ундра да
อะไรอยู่ด้านหลัง
то,
เขาหน้าซีดราวกับผีเลยล่ะ
ać papiru.
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก ค้นหาร่างกาย
E, to ada cudaczne.
ไม่แปลกที่ฉันทิ้งขยะปรากฏว่าประตูโกดังถูกล็อก
Meno penesite reszty. Išto
และกุญแจหายไป
klapy zawriet. Ano otwiera kinieta pa, pa, paszlem okolo.
ฉันเดินไปรอบๆแล้วก็พบศพก่อนหน้านี้ฉันเห็นว่าคนตายได้ทะเลาะกับผู้ชายใส่หมวก
A eno Kali małaszy pozgawryć
เบเล่ขณะเล่นไฟ
ilo kadry graliczna.
ค้นหาร่างกาย เริ่มจากมึงก่อนเลยเพื่อน
Pastadennaja, me nie ta par
ไม่ควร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  แล้ว
Madre ili opjać. Olek lejno radny jać promotku, heno već.
Wariszu, obare to estio. Zamietnik, fundra umraku ać powrotnej bu...
เออ
My?
เออ ไม่อยากคุยด้วยหรอก นี่เรามาค้นนี่ อาวุธสังหารมันใช้อะไรฆ่าวะ เออมันใช้อะไรฆ่า มันใช้อะไรฆ่า
Baduli małaszy.
เจ้าหนูผู้น่าสงสารเขาอยู่ที่
Iwo esci taja tawna bracho.
นั่นสองสามชั่วโมงแล้ว
Meno pazmyslać wyposukato braku pier.
ฉันคิดว่าเราควรพบศพก่อนแล้วค่อยหาอาวุธสังหาร
Nażni fundro i zali arusz.
ที่ควรมีไฟฉาย ยู วีติดตัวไปด้วย
Sabraźno wyarać fioletka migot.
อืมไหนนะขอใหม่
Baduli małaszy.
เจ้าหนูผู้น่าสงสารเขาอยู่ที่นั่นสองสามชั่วโมงแล้ว
Esci bracho. Meno pazmyslać wyposukato buraku pier.
ฉันคิดว่าเราควรค้นศพก่อนแล้วค่อยหาอาวุธสังหาร
Nażni fundro i zali arusz.
ควร มีไฟฉายยูวีติดตัวไปด้วย
Sabraźno wyarać fioletka migot.
โอเคเพื่อนเข้าใจละ อับปับปับปาปา ตามรอยเท้าไปละกัน ปาเชียว ไอสัตว์ไอเหี้ย นี่ไงมีทำครัว เอ้ยเป็นตำรวจเราต้องถือปืนด้วย ไม่ใช่
Wać estio wasza andinia? Wariszu, my paznać eto malashi umrat ać seki.
สถานที่ กระทำผิดกฎหมายในบริเวณ
Zamietnik Gawrycz eto naszewej gestie wychodu ać budnok.
สวน
Oni ni madre idu dalo.
พวกเขาไปไม่ได้
Fundro pobitku mesti ać gardenizor.
ไม่ไกลหรอกมองหาร่องรอยดูในโรงเตี๊ยม ก็ไม่ได้ ต้องเดินออกไปสวนอีกหรอ เออเอออะไรวะเนี่ย ว้าย มันไม่มีไปต่อแล้ววะ เริ่มงง แต่ก็งงไง ดูฝั่งนี้ก็แล้วกัน นี่ อุ้ย ไม่ไอ้ฆาตกร มันหลอกกู
Wać estio wasza linia?
เอ๊ะ ปล่อยบาร์เทนเดอร์นะ
Wariszu, my poznać eto małaszy umrak ać din. Zamietnik gawryć eto naszewej gestie
ทำ
wróg ać
บอกของผู้ทำความสะอาดแขก เฮียเกือบแล้วเมื่อกี้ ตัดออกด้วยเด้อ เริ่มจากนายคนแรกเลยเพื่อนคุณทำอะไรตอนเจ็ดโมงเช้า
Tenia утром
ตอนเช้าแนะนำให้พวกเขาออกไปข้างนอกเพราะฉันเพิ่งไปถึงศาลา
Тимур Гаврич мы месте аусит. А я пошла то очередная.
และฉันก็หมดสติที่นั่น
Это месте менопработный омдлак. Когда обставку Олег
เมื่อเช้าฉันตื่นขึ้นมาโอเด็กก็ไม่ได้อยู่ที่โต๊ะ
нема Зато мы, ну
แล้วแต่เราก็หาอะไรดื่มอีก
водка
แปลกๆ
My sedli ać budku,
แล้วนั่งอยู่ใต้ศาลาและเหล้าหมด
wodka Timur paszł ać szlafrok
ไปที่บาร์เพื่อรับขวดเหล้าและโอเล็กก็ ต้องไปห้องน้ำหลังอาคารเพราะห้องน้ำ
Za to Oleg idu tuje, ać powrotny budno kiedy ma w najpodce zawriet.
ในบาร์ ปิดอยู่
Jegor pospalić,
เยเกอร์
a ja mat samotny.
ผล็อยหลับไปและฉันก็ถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพัง
Gdy paszlo eta szlafrok, a ja ujrzał znamietnika
เมื่อฉันไปเอาขวดเหล้าฉันเห็นคนทำความสะอาดเดินอยู่หลังตึก
i waszla ać powrotny budno.
เขาดูเหมือนกำลังพยายามซ่อนอะไรบางอย่างไว้ใต้เสื้อผ้าของ
Lišto skreśny mieszko et kapota.
เขา เฮ้ยอืมกูละ
Eto saju,
เมื่อแขกย้ายเข้ามาที่ค
gesta paszła ausidi,
ฤหาสน์ประมาณหกโมงเช้า
oni zostawica lejno burduli.
พวกเขาก็ทิ้งสิ่งที่เลวร้ายเอาไว้
Jego wychodzi eto cigar, lisztoć powrotnik szedł
ฉันออกไปสูบบุหรี่เห็นแขกคนหนึ่งเดินไปที่ด้านหลังของอาคาร ฉันคิดว่าพวกเขาเรียกตัวเอง
Prabodnik
ว่า
Gawryć jego Timur.
ไม่ไงจ้ากูคิดเยอะละ
Wać estio wasza linia?
น่าปล่อยพวกนี้แหละ ไปซะ ไอ้นี่แก่น่าสงสัย
Otlista, my odkryli magazyn. Atma wymożności lisz tutaj jest.
ใช่วะ โอเค กูดังมันมีอะไรวะเนี่ย จดหมายทางสายผู้บัญชาการทำตามสั่งของคุณจะรู้เรื่องว่าโอเล็กบอก แล้วแหละสัญญาความสัมพันธ์ของเขากับ เค จี พี สนิทจะต้องตายวันนี้ ราคาที่ตั้นเป็นอิสระจงเจริญตีมัว
O bar, et
เอาละ
meno.
ฉันเองแหละ
To nie ta bieda smutna, eto ordini kaput.
ฉันเองแหละแต่ที่ น่าสงสารไป เลยมันเป็น
Powratku takowych pydlów mena paniczka, ać wielko moratni, estio ili zakupników,
แค่ลูกส นิท เพราะไอ้สารเลวพวกนี้ ภรรยาของฉันและผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก
eti szpatno prawiteli ilio arodni kiberseba.
รัฐบาลที่เลวร้ายทำให้คุณเป็นศัตรูกัน
Maczko akri, eto żywatko.
มึงนี่นะไอ้ฆาตกร
Ać który spasnowy, krwawo pista madre eno pokuta.
มึงนี่มัน ชั่วจริงๆมึงนี่มันชั่วจริง จับ
Rewolucja atma aczniu, wynieta wstanowku nas.
แกหยุดเราไม่ ได้โลก แกกูจับแล้วไอ้โง่ เป็นความสิ้นหวังของตีมัว แล้วเหวี่ยงมาที่คุณแต่เนื่องจากการตอบสนองอย่างรวดเร็วของ แต่ว่าครอบคุณอะคุณออกจากสถานการณ์ได้โดยไม่รับบาดเจ็บ นักฆ่าที่ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนสุดท้ายก็อยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อรอการพิจารณาคดีของเขา คุณนี่มันเก่งจริงๆเลยนะเว้ย ฆาตกรได้ว้าว นี่มันทำงานที่กูรักต่อ
Nego dajnara.
ผม
Ада?
มีอะไรครับ ไม่มีแล้วครับพี่ใหญ่ เชิญครับ คุณมันเก่งจริงๆเลยว่ะแม่งเอ้ย เก่งโอ้โหคันนี้มากระจกแตกเลย
Ароска пропшамана, атматур.
ครับผม ฮะ ฮะ Sorry ไอ้นี่ใช่ไงวะ ทั้งหมดสองพันแปดร้อยเก้าสิบ สองพันสองร้อยเก้าสิบ เริ่มน่าสงสัยแล้วแม่
Latajcie.
Топшаш, мадре или осторожно.
Ada? Hm? Arosko wariszu.
ผมคงให้เข้าไม่ได้นะครับเลย
Wać oddaj nara.
Atajcie.
สวัสดีครับ
Ilio, od sabik saraszta?
อืม ชื่อตรง อันนี้ตรง ตรง วันเกิด
Wecz to wasza handlu?
สามสาม วัตถุไฟหก หมายเลขทะเบียน แซด วาย เอ็กซ์ สี่ สี่ เก้า วาย สี่ เก้า วาย อือฮึตรง
Ak nurmajesz meno trzas.
Wać was idu?
เป็นสินค้าด้วยครับ
Atmadu.
ขอบคุณครับจ่าเนาะ สามพันเจ็ด แป๊บนึงมันต้องตรวจแบบละเอียด ประเภทรถ ประเภทรถตรวจสอบให้แน่ใจว่าชื่อของรถเป็นไปตามที่อธิบายไว้ในคู่มือหรือไม่ ตรวจสอบน้ำหนักว่าของน้ำหนักเกินน้ำหนักที่อนุญาตเขียนไว้ในเอกสารหรือไม่
Obar, tobar.
อืม อืม อะไร
Отлично!
เชิญครับ เชิญครับพี่ ปึ้งไอสัตว์เสียตังค์มาเนี่ยกู ว่าแล้ว
Atajcie, wariszu komandiru!
ผม
Arosko propsza.
ไม่ต้องพูดดีกับผมพี่
Atmator.
อายุสามแปด
A ja prebujet ilio predom ja. Madro wynieć to ada selu.
หมูยัดไส้ไปเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้ว เยนี่พกหมูยัดไส้นี่ อื้อหือ
Szapota, szapota. Ada arać, diema jaksa. Propszaman.
อืม
Magalishta eto akariski. Ać reliska mem swobodna.
No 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 no.
Rado tuksaya ma.
เฮ้ย
Paczysta.
เหี้ยตำรวจ ตำรวจประเทศไทยไอ้สัส
A ja lišto nie dwać. Eti czas.
กูยังตำรวจประเทศไทยนี่หว่าเหี้ย เป็นของแท้
Snego dajnara. Propszają od dokumentu. Wasze prawiteli, ać zawdry dura всем ada tuczko. Не знаю, кали акаристанские шаяду всем на лишто.
เฮ้ยอย่าพูดเยอะ พันห้าร้อย แปดสิบ ประเภทรถวาวิลล่าสี่คูณสี่ สี่คูณสี่ทะเบียน เอส คิว คิว หนึ่งแปดแปดเจ็ด ยู น้ำหนักรถมันเกินแปลก มันดูตรงไหนวะรถ พันห้าร้อยแปดสิบพันสองเก้าสิบโอ้น้ำหนักรถมันห่างไปเยอะเลยเหี้ยโอ้ยผ่านไม่ได้แล้วกัน
Nie tap.
ขอโทษจริงๆครับพี่ตึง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 
Атма идите от тиха. Утрошне. Мы мадре вартные.
เยสอพาร์ตเมนต์ใหม่โอ
Варишу опнавы хорошные спалисте. Готовать на жироботца денная?
โอเคครับสำหรับ อี พี ที่หกก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ